ด่วน ข่าวดีมาแล้วรัฐแจกของขวัญปีใหม่ 2566 แจกทุกกลุ่มคนจนคนทั่วไปแจกอะไรบ้างดูด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ รวมของขวัญปีใหม่ 2566 รัฐบาลแจกอะไรฟรีบ้าง ข่าววันนี้นะคะรวมของขวัญปีใหม่ 2566 รัฐบาลแจกอะไรฟรีบ้าง เตรียมลุ้นชอบดีมีคืนคนละครึ่งเฟส 6 ฟื้นและจะมีของขวัญปีใหม่ 2566 จากกระทรวงต่างๆที่เสนอแผนงานต่อคณะรัฐมนตรีหรือครม.และได้อนุมัติเพื่อมอบความสุขให้ประชาชนหรือไม่ทั้งด้านการกระตุ้นเศรษฐกิจโครงการช่วยเหลือประชาชนหรือมาตรการอื่นๆที่จะทำให้ประชาชนได้รับความสะดวกสบายเช่นมาตรการลดค่าครองชีพก่อนนำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพิจารณาในเดือนพฤศจิกายนนี้เพื่อให้กระทรวงการคลังไปพิจารณากรอบงบประมาณตามวินัยการเงินการคลังให้ถูกต้องตามกฎหมายพ่อแม่พี่น้องก็อย่าลืมติดตามกันต่อนะคะ ซึ่งรวมของขวัญปีใหม่ 2566 รัฐบาลแจกอะไรฟรีบ้าง วันนี้ช่องของเราได้รวบรวมข้อมูลมาให้แล้วจะมีของขวัญปีใหม่ 2566 เตรียมมอบของขวัญอะไรบ้างตามมาดูกันเลยค่ะ 1. ลุ้นชอบดีมีคืนและคนละครึ่งเฟส 6 นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานกล่าวว่าชุดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่จะออกมาจะคล้ายกับมาตรการที่เคยออกมาใช้ก่อนหน้านี้ซึ่งจะใช้งบประมาณจากงบกลางและเงินกู้ที่ยังเหลืออยู่โดยที่มาตรการชอบดีมีคืนและคนละครึ่งเฟส 6 อยู่ในแผนที่กระทรวงการคลังจะนำมาพิจารณาด้วยทั้งนี้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงปลายปีซึ่งมั่นใจว่า GDP ปีนี้จะมากกว่า3%พร้อมยืนยันมาตรการที่จะออกมาไม่ใช่การหาเสียงแต่เป็นช่วงที่จะกระตุ้นให้มีการใช้จ่ายเพราะขณะนี้การอุปโภคบริโภคเป็นปัจจัยสำคัญมาก 2. คณะรัฐมนตรีอนุมัติงบ 302 ล้านบาทลดราคาก๊าซ LPG ขณะที่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 18 ตุลาคม 65 ได้มีมติอนุมัติงบประมาณปี 2566 งบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นกว่า 302 ล้านบาทให้กรมธุรกิจพลังงานนำไปใช้ช่วยเหลือประชาชนผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนโดยครอบคลุมถึงการลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนเป็นวงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มจากร้านค้าตามที่กระทรวงพลังงานกำหนดจำนวน 100 บาทต่อคนต่อ 3 เดือนซึ่งคาดว่าจะมีผู้ใช้สิทธิ์ประมาณ 5,500,000 รายโดยกรมบัญชีกลางจะดำเนินการเบิกจ่ายส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มให้กับร้านค้าก๊าซหุงต้มที่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปใช้สิทธิในช่วงตั้งแต่วันที่ 25 ตุลาคมถึงวันที่ 31 ธันวาคม 65 นี้ค่ะ และนี่ก็คือข่าวคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับการเตรียมแจกของขวัญปีใหม่ 2566 จากทางรัฐบาลนะคะซึ่งถ้าหากมีข่าวความคืบหน้าเพิ่มเติมเกี่ยวกับการแจกของขวัญปีใหม่ 2566 เพิ่มเติมทางช่องของเราก็จะรีบนำเสนอข่าวให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะและอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะขอบคุณค่ะ